เรื่องย่อละคร เกมริษยา2 เรื่องราวของปัทมนและพิธาน คู่รักที่ผ่านการแข่งขัน ทั้งในเรื่องการทำงาน และเรื่องความรักของทั้งคู่ดำเนินต่อไปในเกมที่ใหญ่ขึ้น ด้วยการเข้ามาเกี่ยวข้องกับบริษัทชาญเรียลเอสเตท บริษัทแม่ที่เข้ามาซื้อกิจการของบริษัท P33 ไป ทำให้พบกับตัวละครใหม่หลากหลายบทบาท และบางคนก็มีอดีตที่เกี่ยวพันกับทั้งคู่ หลังจากที่ชาญเรียลเอสเตท เทคโอเวอร์ P33 มาไม่นาน ก็ปิดกิจการของบริษัท P33 ทิ้ง เพื่อขายทรัพย์สินทำกำไรมหาศาล ทำให้พิธานเจ็บปวดอย่างมากที่โดนหลอกใช้ แต่ถึงแม้เรื่องงานจะไม่รุ่ง แต่เรื่องความรักกลับพุ่ง เพราะปัทมนคนรักของพิธานฟื้นขึ้นมาจากอาการโคม่า ทั้งคู่จึงตกลงแต่งงานกัน มีโชค ประธานกรรมการบริหารบริษัทชาญเรียลเอสเตท ลูกชายคนโตที่พ่อแม่ไม่ยอมรับ เขาต้องต่อสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเองกับพ่อ ทั้งกับธุรกิจและกับชัชวาลน้องชายตัวเอง ที่พ่อรักมากกว่า ในอดีต มีโชคเคยร่วมงานและหลงรักปัทมน แต่ความรักของเขาไม่สมหวัง เมื่อสบโอกาสในปัจจุบัน เขาจึงชวนปัทมนกลับเข้ามาทำงานที่ชาญเรียลเอสเตทเพื่อสานความสัมพันธ์อีกครั้ง ชัชวาลลูกชายคนเล็กของชาญ น้องชายของมีโชค ชายหนุ่มเพลย์บอยเลือดร้อน รักอิสระ ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจของที่บ้าน แต่ด้วยความรู้สึกผิดจากการเข้าใจว่าตนเองเป็นต้นเหตุให้พ่อล้มป่วย จึงยอมมาทำงานที่บริษัทตามที่พ่อต้องการ และต้องคอยพยายามปกป้องมีโชค พี่ชายที่มักถูกกัมปนาทที่ปรึกษาเก่าแก่ ชักใยอยู่เบื้องหลัง แต่ด้วยความเป็นคนอารมณ์ร้อน ไม่ได้มีความรู้ในธุรกิจเท่าที่ควร ทำงานตามสัญชาตญาณล้วนๆ ทำให้ชัชวาลยังคงทำงานพลาด และสร้างปัญหาให้กับบริษัทอยู่เสมอ เมษา ผู้อำนวยการฝ่ายดูแลภาพลักษณ์องค์กร สาวสวยและเก่ง ได้ตำแหน่งใหญ่โต ตั้งแต่อายุไม่ถึง 30 ทำให้เป็นที่จับตามองของใครหลายคน ภาพลักษณ์ของเธอดีทุกด้าน ทั้งหน้าที่การงาน การใช้ชีวิตหรูหราไฮโซ แต่ก็ยังมีคนนินทาว่า เธอเป็นจอมเปลี่ยนสี พร้อมที่จะย้ายไปเข้าข้างใครก็ได้ที่เอื้อประโยชน์กับเธอ คนที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับเมษาที่สุดก็คือชัชวาล ที่มักค่อนแคะหาว่าเธอเป็นจอมสร้างภาพ ส่วนเมษาเองก็ไม่ค่อยชอบหน้าชัชวาล เพราะมักสร้างปัญหาที่เธอต้องเป็นคนคอยตามล้างตามเช็ดอยู่ตลอดเวลา เป๊ก พนักงานผู้ซื่อสัตย์และลูกน้องคนสนิทของชัชวาล เป็นคนที่ชัชวาลไว้ใจที่สุด เป๊ก เป็นพนักงานธรรมดาธรรมดา ขยัน ถึก อดทน ชีวิตขึ้นอยู่กับเงินเดือนอย่างแท้จริง ไม่ได้มีความมุ่งมั่นส่วนตัวแต่อย่างใด ได้แต่ทำงานใช้หนี้ทั้งบ้านไปวันๆ แต่วันหนึ่งชีวิตกลับเปลี่ยนไป เมื่อได้พบกับปลาทู พนักงานขายคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงาน ปลาทู เซลล์น้องใหม่ น่ารักและสดใส หัวคิดแบบเด็กยุคใหม่ ปลาทูตั้งใจมาทำงาน เพื่อเก็บประสบการณ์และความรู้ด้านธุรกิจ เพื่อไปทำธุรกิจของตัวเองในอนาคตอีกปี2ปีข้างหน้า ตามแนวคิดเด็กสมัยใหม่ ที่ไม่อยากเป็นลูกจ้างใคร อยากเป็นนายตัวเอง เมื่อได้มาทำงานในทีมเป๊ก เหมือนมีแรงดึงดูดอะไรสักอย่าง ให้ทั้งคู่ชอบกัน แถมปลาทูยังเป็นแรงผลักดัน ให้เป๊กกล้าทำสิ่งที่เป๊กไม่เคยมีความมั่นใจ แต่ชีวิตของทั้งคู่ก็เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีก เรื่องราวดำเนินไปด้วยการต่อสู้กันด้วยงานของพี่น้องสองคน มีโชคกับชัชวาล เพราะมีแนวความคิดในการบริหารบริษัทตรงข้ามกัน มีโชคอยากนำบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์เพื่อความมั่งคั่ง และพิสูจน์กับพ่อว่าตัวเองมีความสามารถ แต่ทางชัชวาลกลับไม่อยากให้บริษัทของพ่อมีโอกาสกลายเป็นของคนอื่น ซึ่งชาญผู้พ่อก็ให้ท้ายแนวคิดของชัชวาล พี่น้องจึงต้องห้ำหั่นกัน โดยมีโชค มีปัทมนคอยหนุนหลัง ส่วนฝั่งชัชวาลมีเมษาและเป๊กเป็นพวก เรื่องราวความสัมพันธ์ของทุกคนร้อยเรียงไปพร้อมกับเรื่องราวของการทำงานที่ห้ำหั่น แย่งชิง ไม่มีมิตรแท้ ศัตรูถาวร หรือแม้แต่พี่น้องในแวดวงธุรกิจ ชีวิตส่วนตัว กับชีวิตการทำงานที่ผสมปนเปกันจนแยกไม่ออก เรามีชีวิตอยู่เพื่อการทำงาน หรือแท้จริง งานคือสิ่งที่ประคองให้เราอยู่ได้กันแน่